อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เปิดเผยว่า ทอมแคนนอนกองหน้าดาวรุ่ง อาจมีส่วนร่วมกับทีมในเกมแชมเปี้ยนชิพนัดออกไปเยือนมิดเดิลสโบรวันเสาร์นี้ ทอมแคนนอนกองหน้าดาวรุ่งที่ย้ายมาจากเอเวอร์ตันในซัมเมอร์ที่ผ่านมา ยังไม่มีโอกาสได้ประเดิมสนามกับทีมเนื่องจากการบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามแคนนอนได้ฝึกซ้อมกับทีมมาระยะหนึ่งแล้ว แม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นเต็มเวลาในเกมพบกับมิดเดิลสโบรแต่มาเรสกาผู้จัดการทีมก็คาดหวังว่าแคนนอนจะมีส่วนกับเกมในสุดสัปดาห์นี้ ส่วนยูนุส อักกุล วิเฟต เอดิดีและเดนิส บรัสยังต้องพักต่อไป แม้เดนิส บรัสจะได้ลงฝึกซ้อมกับทีมแล้วก็ตาม ด้านคาลัมซัมโบดอยกองกลางดาวรุ่งที่ยืมมาจากแมนซิตี้ในแชมป์พรีเมียร์ลีกก็เป็นอีกคนที่ไม่พร้อมลงเล่นให้กับเลสเตอร์ ด้านอาการของทอมแคนนอนมาเลสกากล่าวกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันศุกร์ว่า เขาลงเล่นกับทีมมาสอง session ก่อนเกมนัดที่ผ่านมา และตอนนี้เขาร่วมซ้อมกับเราแบบเต็มเวลาได้แล้ว ดังนั้นเขาจะอยู่ในทีมวันพรุ่งนี้ เขากลับมาแล้ว เขาได้ร่วมซ้อมกับเรามาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว ผ่านไปสองเดือน เขาพักนานๆ แต่เขาก็ฟิตทุกวัน พรุ่งนี้เขาจะได้ลงเล่นให้กับเราแต่คงไม่เต็มเวลาแน่นอน นอกจากนี้มาเลสกายังได้อัปเดตความฟิตของผู้เล่นคนอื่น ที่รอการกลับคืนมาให้กับทีมชุดใหญ่ เอ็นดีดีและยูนุสยังไม่พร้อม เราหวังจะได้ทั้งคู่กลับมาอีกครั้งหลังเบรกเกมทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์ เดนิสบาร์กลับมาร่วมซ้อมแล้ว ดังนั้นเราหวังว่าจะได้เขากลับมาหลังช่วงพักเบรก ส่วนคัลลัมยังไม่พร้อม เขายังต้องพักต่อไป หลุดต่อเนื่องรายชื่อสเตอร์ลิงติดทีมชาติอังกฤษลุยศึกคัดยูโร สองพันยี่สิบสี่ สองเกมสุดท้าย ยังคงไม่มีชื่ออย่างต่อเนื่องสำหรับราฮีมสเตอร์ลิงหลังอังกฤษมีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบห้า นักเตะลงสนามในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก สอง นัดสุดท้าย ซีซั่นนี้สเตอร์ลิงทำผลงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจ หลังทำไปแล้ว สาม ประตูจากการออกสตาร์ท สิบ จาก สิบเอ็ด นัดให้กับทัพสิงห์บลูในเกมลีก แต่กระนั้นเจ้าตัวก็ยังโดนแกเร็ธ เซาธ์เกตมองข้าม ล่าสุดไม่มีชื่อติดหนึ่งใน ยี่สิบห้า นักเตะอังกฤษที่จะลงสนาม สอง เกมสุดท้ายในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก แม้อังกฤษจะการันตีไปลุยรอบสุดท้ายแล้วก็ตาม ใน ยี่สิบห้า รายชื่อที่อังกฤษได้ประกาศออกมา มีหลายคนที่ยังมีความกังวลในเรื่องของอาการบาดเจ็บ ทั้งเจมส์แมดดิสันที่มีอาการเจ็บข้อเท้า บุกโยซาก้าปีกจากอาร์เซนอลที่เจ็บมาจากเกมเจอเซบีย่า เช่นเดียวกับคอลัมวิลสันกองหน้านิวคาสเซิลที่เจ็บจากเกมยุโรป ส่วนนักเตะอย่างรีซ เจมส์ที่กลับมาลงสนามให้กับเชลซีได้แล้ว และจอห์นสโตนที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมกลางสัปดาห์ก็ไม่มีชื่อในทีมชุดนี้เช่นกัน โดยอังกฤษจะเปิดเวมบลีย์พบกับมอลตาในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ก่อนออกเดินทางไปเยือนนอร์ทมาซิโดเนียในอีก สาม วันถัดไป ซึ่งจะเป็นเกมคัดเลือกนัดสุดท้าย เอฟ เอ เปิดผลนักเตะยอดเยี่ยมเดือนตุลาคม ลิเวอร์พูล สเปอร์ อาร์เซนอล ติดทีมละหนึ่งคน เริ่มจากโมซาลาห์นั้นผลงานถือว่าแจ่มจรัสจริงๆ มีส่วนกับทุกประตูของลิเวอร์พูลในเดือนตุลา ลงสนามไปสามนัด ซัดไปห้าประตู แต่เดือนนี้ไม่มีแอสซิสต์ ยิงไบรตันไปสองลูก และเอเวอร์ตัน และหนึ่งลูกที่ยิงฟอเรสต์ เรียกได้ว่ายิงได้ทุกนัดที่ลงสนาม รวมทั้งหมดแปดลูกกับสี่แอสซิสต์ไปแล้ว แบบนี้เรียกว่าเต็งจ๋าเลยก็ว่าได้ คริสเตียนโรเมโรดาวเตะฝีเท้าจัดจ้านของสเปอร์ก็เป็นอีกคนที่มีหวังคว้ารางวัลนี้ หลังจากที่เจมส์แมดดิสันและซงเฮอร์มินคว้าไปแล้วก่อนหน้านี้ ดาวเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนนี้ผ่านบอลสำเร็จ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง ในแมตช์เฉือนชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง ถือเป็นสถิติของพรีเมียร์ลีก ด้านดิแคนไรท์จัดทั้งลูกยิงและแอสซิสต์ได้ในเดือนนี้ โชว์ฟอร์มสุดเด่นในเกมเอาชนะสุดยอดทีมอย่างแมนซิตี้ และเบิกสกอร์ไข่แตกจุดประกาย ในนัดไล่ตีเสมอเชลซี มีส่วนร่วมกับทุกนัดที่ถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป ห้าศูนย์ นับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของอาร์เตต้าที่ดันดิแคนไรท์ไปเล่นข้างหน้ามากขึ้น และมีจอร์จินโญ่คอยสนับสนุนแดนกลาง ผลงานก็เลยออกมาตามที่เห็น สามนัดสามแอสซิสต์เพียงพอที่จะทำให้เปโดเนโต้ติดโผนักเตะยอดเยี่ยมในเดือนตุลาได้ไม่ยาก หลังโชว์ฟอร์มโดดเด่น ช่วยทีมยังไม่ประสบกับความพ่ายแพ้ในเดือนตุลาที่ผ่านมา ดากาลุยตัวแสบของวิลล่าที่มีส่วนช่วยทีมบินสูงอยู่ในขณะนี้ ก็เป็นนักเตะคนโปรดของอุไนเอเมรี่ ยิงสองจ่ายหนึ่งจากสามนัด นับว่าเป็นเดือนที่ยอดเยี่ยมทีเดียวสำหรับดาวเตะคนนี้ ส่งผลให้ติดโผได้ไม่ยาก ส่วนคนสุดท้ายคือไบรอัน เอมเบโม จากเบรนท์ฟอร์ด ที่โชว์ฟอร์มเด่น พาทีมโดดเด่นอยู่กลางตารางอยู่ในขณะนี้ ผลงาน สี่ นัด ยิงสองจ่ายสอง เป็นหัวใจในเกมรุกที่ขาดไม่ได้เลย รวมไปถึงเกมที่บุกไปหลอนเชลซีถึงบ้าน นับจนถึงตอนนี้ยิงไปหกประตูแล้ว มีนักเตะสี่คนเท่านั้นที่ยิงได้มากกว่าเขา